อะไรนะ All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ คือรถที่เร็วและแรงที่สุด จริงเหรอ งานนี้เราคงต้องไปหาคำตอบด้วยการทดสอบขับขี่จริงดูแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งนะฮะ ก็เนื่องจากว่าในงานมอเตอร์โชว์ทาง Honda ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทีเดียวหลายรุ่นเลยนะครับ แต่ทว่าไฮไลท์ของการเปิดรถใหม่ในครั้งนี้ จะอยู่ที่ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดและทดสอบขับขี่ All New Click หนึ่งหกศูนย์ ด้วยกัน ก็เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Click หนึ่งหกศูนย์ กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยยังคงถูกออกแบบให้เป็นรถ เอ ที สไตล์สปอร์ตที่มีความโฉบเฉี่ยว โดดเด่นด้วยระบบไฟ แอล อี ดี ที่ถูกดีไซน์มาใหม่ทั้งหมด ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย All New Click หนึ่งหกศูนย์ จะมาพร้อมกับสมรรถนะความแรงที่เหนือชั้น ตามคอนเซปต์นำหน้าอย่างจ่าฝูง ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์จากเครื่องยนต์ใหม่ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในรถสปอร์ต เอ ที ขนาดนี้ ทำให้ All New Click หนึ่งหกศูนย์ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว โดยความเร็วระดับนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเร็วที่สูงที่สุดของรถคลาสนี้แล้วนะครับ คือที่บอกว่าความเร็วสูงที่สุดเนี่ยคืออยู่ในหมวดรถออโตเมติกคลาสนี้นะฮะ และแม้ว่ามันจะเป็นรถที่มีความเร็วแรง แต่ทาง Honda ก็ยังออกแบบให้มันมีความคล่องตัว สามารถควบคุมได้ง่าย ด้วยการใช้เฟรมใหม่ที่มีน้ำหนักเบา แต่กลับแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้การมุดแทรกตัวตามทางที่มีการจราจรติดขัด และการพลิกซ้ายพลิกขวา สามารถทำได้อย่างใจสั่ง สำหรับเรื่องของตำแหน่งท่านั่งเนี่ย ผมที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร สามารถนั่งและเอาเท้าเหยียบพื้นแบบเต็มๆได้อย่างสบายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีความสูงที่ไม่มากเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตัวเล็กและเหยียบพื้นไม่ถึงจริงๆเนี่ย ก็ยังสามารถปาดเบาะออกได้อีกนะฮะ โดยตัวเบาะเนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่อยู่ในท่านั่งที่มีความสบาย สามารถขยับเท้าไปมาเพื่อปรับตำแหน่งการวางเท้าได้ตามที่ต้องการ โดยในตัวท็อปจะมีระบบ abs ที่ล้อหน้าที่ทำงานได้อย่างดี ขนาดที่แม้ว่าผมจะพยายามทำให้รถเสียอาการด้วยการไปกดเบรกหน้าแบบเต็มแรงบนพื้นทรายที่มีความลื่น รถก็ยังไม่เสียการควบคุมหรือมีอาการหน้าพับให้เห็น โดยระบบเบรกเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแบรนด์นิชินทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และถ้าสังเกตกันให้ดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่าปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มแบบลูกเดียว แต่ว่ามีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นระบบเบรกจึงสามารถเอาความแรงของ All New Click หนึ่งหกศูนย์ ได้อย่างอยู่หมัด ในส่วนของวงล้อก็จะใช้วงล้อที่มีความกว้างมากขึ้น โดยยางหน้าจะใช้ขนาด หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ล้อเป็นขอบ สิบสี่ นิ้วตามคอนเซปต์เดิม แต่ทางด้านล้อหลังจะไม่เหมือนกับใน เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ หรือ pcx หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ที่จะใช้ล้อหน้า สิบสี่ ล้อหลัง สิบสาม เพราะของ Click หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยจะใช้ล้อหลัง สิบสี่ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ทาง Honda เนี่ยสามารถทำมาได้ดีมากๆ เพราะการใช้ล้อขนาดนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่สามารถหายางใส่ได้ง่าย เพราะเป็นยางขนาดมาตรฐานที่เรียกว่ายางทุกแบรนด์ต้องมียางขนาดนี้อยู่แล้ว กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท Honda Smart Key ทำให้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ ช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยจะสามารถเปิดได้โดยกดตรงนี้นะครับ ซึ่งนอกจากที่ด้านในเนี่ยจะสามารถเก็บของได้เพราะมีขนาดใหญ่มากแล้ว ยังจะมีช่องเสียบชาร์จไฟสำรองแบบ ยู เอส บี Type A มาให้ด้วย โดยช่องเก็บของใต้เบาะจะถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้สามารถจุของได้ สิบแปด ลิตรด้วยกัน และจะมีเครื่องมือฉุกเฉินติดมาให้ด้วย ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ ระบบอีกระบบหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะฮะ ก็คือระบบ Idling Stop System ที่ตัวระบบจะทำการหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่เราจอดติดไฟแดงอยู่ ทำให้สามารถช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำการติดเครื่องยนต์ให้โดยอัตโนมัติทันทีเมื่อเราบิดคันเร่ง โดยระบบนี้เราจะสามารถเลือกเปิดหรือปิดการทำงานได้เหมือนกับ Honda Click รุ่นที่ผ่านๆมาเลยนะฮะ โดยสรุปแล้วนะครับ All New Click หนึ่งหกศูนย์ คือรถสปอร์ต เอ ที ที่สามารถขับขี่ได้ง่าย และมีความแรงที่มาพร้อมกับความคล่องตัว ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นไรเดอร์ที่ต้องการรถที่มีความเร็วแรงที่สุด เพื่อใช้ขับขี่ผ่านการจราจรที่ติดขัดในเมือง ก็ไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะไม่เลือกซื้อรถรุ่นนี้ โดย All New Click หนึ่งหกศูนย์ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่น ก็คือรุ่น Standard ที่จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี คือสีดำ Magnetic Black สีขาวดำ Crystal White และสีแดงดำ Furious Red เปิดตัวด้วยราคาแนะนำที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนในรุ่น abs จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สี ได้แก่สีดำ Magnetic Black และสีขาวดำ Crystal White เปิดตัวด้วยราคาแนะนำที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวการทดสอบ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็ถ้าใครชอบรถออโตเมติกที่สามารถขับขี่ได้ดีทั้งทางเรียบและทางฝุ่น ก็สามารถไปดูคลิปทดสอบขับขี่ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาทางช่องมีเนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่หัวเราะเก่ง ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ดี แต่มันใกล้บ้า ก็ยังไงก็ตาม <laughs> อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับผม